เดี๋ยวก่อนอื่นบอกนะครับว่าตอนนี้ผมก็ พรุ่งนี้นะครับ ผมเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเนาะวันที่ 16 พฤศจิกายน ผมก็ตั้ง ตะเกียงครบ4แล้วนะครับ ผม ก็สามารถมาต่อธูปต่อเทียนได้เลยนะครับ หลังจากที่ ไหว้เสร็จหรืออธิษฐานเสร็จแล้วก็เอาไปปักฝั่งนู้นนะครับ ผมไปปักฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้อาจมาพนมมืออธิษฐานได้นะครับ ผม นะครับ สามารถกล่าว คาถาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะจับปิงปองให้นะครับผมประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งผมก็จับไปแล้ว2งวดนะ เข้างวดแรก งวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้ น่าจะเข้า นะครับ แต่งวดที่แล้วนะมันเข้าเลขธูปนะ ผมจุดธูปอยู่ นะครับ 98 นั่นเอง งวดนี้ผมก็ยังชอบ 89 อยู่นะครับ 89 แล้วก็ 99
เดี๋ยวให้ ไม่มีทูบใช่ไหม มีคนติดไปแล้ว ตอนนี้คิดว่าไม่มีคนมาแล้วฮะ
อ๋อเนี่ยสวยจังวะเนี่ย สวยจังเลย
ต้องเดินเข้าไป
ใช่พรุ่งนี้เช้าเอาไปได้
อืม
ใต้คาถาเนี่ยหน้าไปตรงนู้นแล้วไม่ต้องหันหน้า หน้าไป
องค์จำลองไปไหน
เอาเข้ารถมาไม่ได้
เคลียร์หมดแล้ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
แล้วหนูปะ หมูถุงใหญ่ไม่มีเหรอ
ไม่มีถุงใหญ่ว่ะถุงใหญ่หมดมันอยู่รังไหนวะ มีไหมพี่เอา ทับอยู่ก่อนเดี๋ยวเอาถุงใหญ่ดีกว่ามันเยอะ มันเยอะเอาถุงใหญ่ดีกว่า อันนี้เบอร์เล็กว่าจะไปแลกเขาอยู่เนี่ยเดี๋ยวคุยร้านค้าก่อนเขาจะให้แลกว่า เขามาบริจาคมันไซส์อ่ะมันไซส์ไม่ได้เล็กเกิน มันเป็นง่ายยิ่งใหญ่ อันนี้เล็กกว่าพี่ดูที่มีไหม เขาจะคุยกับไอ้ร้านข้างๆว่ามันจะของแลกไหม งั้นไม่มีถุงใหญ่เสียดายบริจาคมันเล็กไป พี่ลองดูไซส์ก่อนนะ
ไอ้ตัวน้อมเย่
เออ เล็กกว่าสิ18 20เล็ก
ไอ้ตัวน้อมเย่
ใหญ่ไหมมีไหมดูต้องดูเบอร์เขาเผื่อเขาซื้อมาหลายขนาดมีอันนี้ได้
โอเค
มีน้ำผม
อะไร นั่นแหละค่ะเจ้านี่อันเชือกเหลืองนี่
อันนี้ได้ อันนี้เป็นเทียนด้วย
โอเคครับ
เอากองไว้แถวนี้กันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้าไป เพราะว่าไม่พอไฟ เดี๋ยวต้องคุยเรื่องขยะเลยเพราะขยะมีปัญหา
ข้าวมาก่อน
เยอะแล้ว โยนมาให้ป่าไม้แล้วป่าไม้จะยังไงดำเนินการยังไง
เตรียม
เพราะว่า ถ้าป่าไม้รับผิดชอบมีป่าไม้จะให้เราดำเนินการเรื่อง
นะครับ
แต่ถ้าไม่เสียนะเดี๋ยวเคลียร์เรื่อง
31วันนี้มี1
ต้องล้าง เดี๋ยวมดมันอยู่นะครับ
0 310ครับทุกคน10
เพลงถือหน่อย <laughs> ได้โชคด้วยกันค่ะ
310
โตยังมาอยู่นะ เคลียร์ริ่งนะ
จะมาเอาอะไรนี่
เคลียร์ริ่งนะ เดี๋ยววันนี้ไปแจก
แล้ว มาเอา วาง
มี50 บาทนะให้ดูเลขแล้วกัน
ขอดูเลขหน่อย
203เลขท้าย203มีแบงค์เดียวนะครับ
ไปถึง ไปแจกใครก็ได้แถวบ้านตัวเองแจกเลย
ออกมาอยู่ที่นี่ออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่ค่อยมีเงินในไหนะนี่เป็นใบแรก
มาพี่เอาไปพวง
ใบแรกเลยนะ
เดี๋ยวไปแจกแถวบ้านนี้
ใบ 50
ปกติอยู่ข้างในเนี่ยเก็บแทบทุกวันนะครับ
เขาเอาไหม ไม่เอาไม่ต้องไป
ก็เอาไว้ซื้อของนี่แหละซื้อธูปซื้อเทียนนะครับผม
เดี๋ยวคนไทยเดี๋ยวพี่เอาไป พวกคนไทยที่เขาตามงานเงี้ย
นะ 203นะครับทุกคน อายุผม 32 ปีนะครับผมนะก็ฝากลุ้นด้วยนะครับทุกคนนะ
พวกแม่ค้าขายของเงี้ยตามงาน ที่บ้าน เอาไปให้
ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับเลขที่เราเห็นเนี่ย
เอาทูบเหรอ
เห็นที่เลขไหนก็ตามเวลาเราซื้อเราต้องซื้อขึ้นซื้อลงกันไว้ก่อนนะครับ สาธุ
ต้องเบอร์เดียว
ดอกบัวสวย299 ดอกมาจากกรุงเทพ
คนละ9 ดอกนะครับ
นะครับ 299
เจ้าหน้าที่เคลียร์แล้ว
สวยมากเลย
จะกลับบ้านกันแล้ว
นะครับ
สุดท้ายนะครับ กระเทียม1 ดอกนะ
เอาใส่ต้นพูอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
พรุ่งนี้เขาเปิดให้เข้าแล้วนะ
จะได้แบบว่า
ไปชมมาจากไหนครับ
มันจะได้ไม่ลืมรดน้ำเนี่ยไม่ต้องเอามาไว้ข้างนอก
โอ้มาไกลมานอนนี่เนาะอย่างนี้เนาะตอนเช้ามานะพี่นะเขาเปิด2 โมงครึ่ง
พอดีมี FC เอาต้นพลูนะครับผมมา
ให้เข้าไปองค์หินนะครับ มาไกลด้วย
ถวายพญาเกศเห็นผมซื้อมาก็เลยเอาอยู่บ้านมันเยอะก็เลยปลูกตามมา
ก็ถ่ายด้านนู้นนะ
แต่ว่าต้องไปหาที่ตั้งก่อน
ต้นไม้ใต้
น่าจะตั้งในแถวนี้แหละจะได้ลดน้ำง่ายๆไว้ก่อน
เขาจะเตะล้มไหมล่ะ ไปข้างหลังดีกว่ามั้ง
นี่แล้วไม่เตะล้มหรอก ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคือคุณแม่นะแกทำเอง แกทำเองเลย ให้มันติดก่อนแล้วค่อยว่ากันมันจะได้เห็นง่ายๆไง ถ้ามันไม่ติดก็แปลว่าทิ้ง
ไปยังไงบ้าง
เอาถุงไว้ ใส่ขยะ โอเคบรรยากาศก็เป็นช่วง ประมาณสัก 17 นาฬิกากว่าๆ ใกล้จะ 18แล้วมั้งตอนนี้นะครับ
มืด
ก็ยังมีคนมาอยู่นะมีมาเรื่อย
อ๋อทยอยมา
แถวบ้าน
ๆยันสุดท้ายอ่ะ
เรื่อยๆ
ใกล้อ้อล้อนี่มันหนาว
แล้วลอตเตอรี่อยู่ให้คุ้มเห็นไหมเนี่ยอยู่คุ้มมากเลย
ผมมากเย็นเลย
วันสุดท้ายยันค่ำเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช้าด้วย
ดีว่าพี่ไม่นอนกลางมุ้งนอนเนี่ยจอนนี่เอ้ย
ช่วยดู
บอกทำไมกินพี่ซะเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หมด
ฮะปู่รักพี่จะตาย้
มันต้องหมดพรุ่งนี ไม่ใช่เดี๋ยว
ดู
ว่า
พรุ่งนี้ก็หมดมันต้องหมดพรุ่ง
รถเราไม่ต้องไปดูเดี๋ยวให้อพล
จอนนี่เอ้ยถ้าพี่ถูกรางวัล
เราไปบอกเขาแล้ว
มันต้อง
ที่หนึ่ง
เดี๋ยว
หมด
นะพี่จะ
จะไปย้ำอีกที
เอาไอ้นี่
จะอะไร
ใช่
เลย
จะให้ผมกี่ล้าน
อพลของ
ฮะ
ที่มันอยู่ปากสนเนี่ย
ให้ผมกี่ล้าน
เอาจอนนี่เอาไปเลยถ้าถูก30 ล้านให้จอนนี่ล้านหนึ่ง ให้จอนนี่ล้านหนึ่ง
มงที่อยู่ปากสนน่ะเป็นสองคนอ่ะ
ให้ปู่ล้านหนึ่งฮะ
ที่ชื่ออะไร ที่มันได้เป็นเมียคนละ
พี่พิวไม่ได้นะถ่ายคลิปไปคอยแล้ว
หลักฐาน
อืม
หลักฐา
ไม่เป็นไรเนาะ
นโอ้ล้านเดียวมันเศษเสี้ยวจาก30เนาะ
แล้วก็ห้วยทรายเขาก็จะมาบุก
เยอะ ถ้าเราได้ขอให้เราได้เนาะจอนนี่เนาะ
ผู้ใหญ่ห้วยทรายเขาจะมา
แค่30 ล้านทิป
รถต้อง
เอาโอเคครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ